ภูมิใจไหมที่แบบศิลปินหลายๆคนเนี่ยมองเราเป็นแบบไอดอลเลยแล้วก็คิดว่าผลงานของเราเป็นอะไรที่มันแบบดีมาก
ครับ คือภูมิใจที่ที่งานมันไป speak กับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในอายุไหนก็ตาม
ๆอืม อืม
ทำอาชีพอะไรก็ตามและยิ่งได้เห็นศิลปินที่เป็นแบบหลายๆ
อ่า
generation เนี่ยพูดพูดถึงงานชิ้นเหล่านั้นอ่ะ
ครับ อืม
มันยิ่งรู้สึกว่าเออเหมือนงานมันไม่ได้พูดกับใครแค่คนใดคนหนึ่ง
อืม
มันมันพูดกับทุกคน แล้วเราก็รู้สึกว่าเออภูมิใจแล้วก็ขอบคุณจริง ๆ แล้วก็เอ่อบางทีอย่างเห็นพี่มอสพูดถึงเนี่ย
แต่ผมชอบนะศิลปินคนหนึ่งนะ
ก็ ใครคะ
เอ่อ Jeff Satur ผมรู้สึกว่าข้างในเขาอื้อหือข้างในเขาเยอะมากเขา
อ๋อ
ไทยเนี้ยคนไทยเนี่ย ไม่เคยมี
อืม
มันเกิดขึ้นมาโดยที่แบบเฮ้ย
เราก็รู้สึกเออเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราก็ดูพี่เขามาตั้งนาน
อ่าใช่
แล้วก็เหมือนเป็นแบบศิลปินรุ่นใหญ่คนหนึ่งที่ตอนเด็กๆเราก็มีได้ยิน
อืม
sound เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็รู้สึกภูมิใจจริงๆ
อ่าฮะ อืม
ผมฟัง LYKN ด้วยนะ
เออ LYKN
เออ LYKN ก็ภาพสุดท้ายที่ฉัน
ศิลปินคนล่าสุดที่วิลเลียมกำลังชอบมากๆเลย
เป็นพี่เจฟ เจฟซาเตอร์
อืม
ต้องนานเท่าไร ที่เรื่องราวนี้มันจึงจะผ่านพ้นไป กลิ่นกาแฟในตอนสายภาพสุดท้ายที่ได้เดินจากไป เคยบอกเธอไว้ว่ายังไง ว่าถ้าเธอต้องไปก็ไม่เป็นไร แต่พอเอาเข้าจริงเป็นฉันที่ไม่ไปไหน
น้องปันก็
น้องปัน
น้องปันก็ก็เพลงดี
อ่า
ฉันไม่ได้รักเธอเหมือนก่อนเออก็ก็ก็ถือว่าแบบเจ๋งอะเพลงเจ๋งมาก
อืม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 อยากจะทำงานกับใครที่สุด
พี่ JEFF SATUR หรือว่าพี่พี่เขาเก่งมาก
อืม
โอ้ใจเจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม
อ๋อ
ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักทีก็ลืมไปว่าลืมยังไง จะไม่คิดถึงเธออยู่อย่างนี้
ขอบคุณที่ที่ที่แบบให้งานเราไปเป็น inspiration ในในในงานของเขาแล้วก็ในในชีวิตของเขา